สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็มีคำวินิจฉัยนะครับ กรณีที่ทางสวเปรมศักดิ์แล้วก็คุณวิสุทธิ์ ไชยณรุณนะฮะได้ยื่นคำถามนะฮะขอมติ ทางรัฐสภายื่นคำถามไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่าจะต้องทำประชามติกี่ครั้งในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับจากที่มีการถกเถียงกันมากมายนะครับ ภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ได้เคยมีคำวินิจฉัยที่ 4/2564 เรื่องเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับซึ่งตัวผมเองและหลายคนก็ตีความว่าเพียงแค่2ครั้ง แต่แน่นอนว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าเอ๊ะกี่ครั้งกันแน่นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับปี 67 นะครับศาลรัฐธรรมนูญเองก็มีคำวินิจฉัยไม่รับคำตีความมาแล้วนะฮะแต่ครั้งนี้มีการรับนะฮะไปตีความเพราะมีความขัดแย้งกันในองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับ ก็เลยตีความนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับนะฮะ ประเด็นแรกจริงๆคืออันนี้เป็นประเด็นที่2นะครับ ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ กี่ครั้งนะครับศาลระบุนะครับว่า3ครั้งครับ3ครั้งนะครับ โดยครั้งแรกนะฮะให้ถามประชาชนว่าออกเสียงประชามติว่านะฮะควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับ ครั้งที่2นะครับให้ประชาชนออกเสียงนะครับ เกี่ยวกับการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น มีวิธีการและเนื้อหาอย่างไรและครั้งที่3นะครับภายหลังจากที่มีกระบวนการในการเรียกว่าแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ประชาชนให้ความเห็นชอบกับรัฐธรรมนูญฉบับนั้นนะครับ แต่นะฮะศาลยังบอกได้ว่าไอ้ครั้งที่1กับครั้งที่2นะครับสามารถทำครั้งเดียวกันได้นะครับ หมายถึงว่าคำถามประชามตินะฮะที่จะจัดทำขึ้นนะครับ สามารถถามได้ว่าตั้งแต่1ก็คือ ท่านเห็นชอบหรือไม่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และถามที่2ก็คือในระหว่างนี้คู่ขนานกันไปก่อนที่จะมีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะรัฐสภาเองก็แก้ไขในหมวดที่ 15 นะครับหมวดว่าด้วยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้มีการจัดทำมีวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะซึ่งอันเนี้ย นะฮะก็เอาไปถามประชามติในครั้งนั้นอีกครั้งว่าเห็นด้วยกับวิธีการที่รัฐสภาแก้ไขหรือไม่ก็เป็น2คำถามเป็นเหมือนเป็นการทำประชามติ2ครั้งในครั้งเดียวกันได้ตามศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ท่านเพื่อนๆครับศาลรัฐธรรมนูญยังมีแถมนะครับ ข้างล่างนี้ครับเพื่อนๆครับ รัฐสภานะครับมีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเริ่มแสดงความต้องการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้นะครับคือตรงนี้ก็คือเรื่องของการแก้ไขมาตรา256หรือแก้ไขหมวด15ว่าด้วยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้แต่ว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านเปิดโปนะครับก็คือนะฮะ เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่รัฐสภาไม่อาจนะครับไม่อาจนะครับให้ประชาชน เลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงนะครับคือแปลว่าไอ้ที่ว่ารณรงค์ให้มีการสสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยฮะศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าสภาเนี่ยไปบอกว่าให้มีสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงไม่ได้ครับนี่เรียกว่าเป็นของแถมเพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆครับเพราะว่าในคำถามของหมอเปรมศักดิ์และในคำถามของคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ยฮะไม่มีคำถามนี้นะฮะไม่มีคำถาม อันนี้ครับเพื่อนๆสองคำถามที่ทางหมอเปรมศักดิ์และก็คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณถามไปนะครับถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันกดพอสแล้วก็ดูคำถามได้นะครับในข้อความวงเล็บนะฮะจะเห็นนะครับอ๋อไม่ใช่วงเล็บครับเพื่อนๆอัญประกาศเครื่องหมายอัญประกาศนะฮะถามแค่เรื่องว่ามีอำนาจในการแก้พิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนที่มีการทำประชามติและหรือไม่และถามเรื่องเกี่ยวกับการทำประชามติกี่ครั้งในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับไม่มีคำถามว่านะสสรจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงได้หรือไม่นะครับศาลรัฐธรรมนูญท่านแถมมานะครับถ้าดูจาก press release นะครับหรือว่า ตัวของจดหมายข่าวนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญแจกยังไม่ได้ดูย้ำนะครับว่าเรายังไม่ได้ดูตัวคำวินิจฉัยเต็มและยังไม่ได้ดูคำวินิจฉัยรายคนนะฮะยังไม่ได้ดูตรงนั้นนะครับ ทีนี้เกิดกระบวนการนะครับถ้าดูจากมีมันจะไม่สอดคล้องกับ MOA ที่พรรคประชาชนทำก็ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยหรือรัฐบาลในการโหวตให้มีการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจชั่วคราวนะฮะเพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญเปิดให้มีการประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็มียุบสภาภายใน4เดือนนะครับเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสสรนะฮะต้องมาจากสภาร่างรัฐธรรมนูญต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะถ้าดูจากเงื่อนไขคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญบวกกับ MOA นะฮะที่มีการจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวตรงนี้นะฮะไทม์ไลน์ตรงนี้นะฮะ รัฐสภาเนี่ยฮะสามารถบรรจุและเรียกประชุมประธานรัฐสภานะครับคุณวันนอร์มูฮัมหมัดนอมทาเนี่ยครับ เรียกประชุมสมาชิกเพื่อพิจารณาร่างนะฮะแก้ไขนะครับรัฐธรรมนูญในหมวดที่15นะครับว่าด้วยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เลยนะครับก็ผมคิดว่าต้องเรียกภายในไม่พ้นเดือนกันยานี้นะครับต้องเรียกแล้วนะครับเพื่อพิจารณาวาระแรกนะครับซึ่งตอนนี้มีร่างของเพื่อไทยและร่างของพรรคประชาชนนะฮะคาอยู่แต่ว่าร่างสองร่างเนี่ยมาสสรมาจากการเลือกตั้งนะครับถ้าหากว่าจะต้องแก้ปมที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีเขาเรียกว่าแถมมาให้เนี่ยก็ต้องแก้ตัวนั้นนะครับก่อนที่จะพิจารณานะครับหรือจะงัดกับศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องพิจารณาว่าจะเอายังไงเพราะว่ากลัวว่าเกิดงัดเนี่ย ฝ่ายสวเองหรือว่าพวกที่ไม่ตั้งแง่ที่จะไม่แก้อยู่แล้วเขาก็อาจจะไม่กล้าที่จะแก้อาจจะตั้งเป็นเงื่อนไขในการที่จะไม่แก้ทีนี้เพื่อนๆครับ ไทม์ไลน์หลังจากนี้ถ้าหากว่าพิจารณาได้ในวาระหนึ่งนะฮะผมไปดูการแก้ไขในอดีตที่ผ่านมานะครับภายใต้รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยตอนนั้นมีแก้แค่ครั้งเดียวที่พรรคประชาธิปัตย์เสนอนะครับเรื่องของการแก้บัตรบัญชีรายชื่อนะครับว่าให้ แยกโหวตกันนะครับระหว่างแบบเขตกับบัญชีรายชื่อนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ60วันนะครับ พอผ่านวาระหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าบรรจุแล้วพิจารณาวาระหนึ่งในเดือนปลายเดือนกันยายนนี้นะใช้เวลา60วันกรรมาธิการพิจารณาก็จะเปิดสมัยประชุมนะฮะประมาณ12ธันวานะครับสมัยประชุมที่2ของปีนี้นะครับ12ธันวาตอนนั้นก็เปิดประชุมก็พิจารณาวาระ2นะฮะพอพิจารณาวาระ2รายมาตราแล้วนะครับถ้าเห็นชอบนะฮะก็ ผ่านวาระ2ไปก็จะต้องเว้นวรรคไว้15วันนะฮะประมาณปลายนะฮะเดือนธันวานะฮะก่อนขึ้นปีใหม่นะครับก็จะพิจารณาวาระ3นะครับเมื่อพิจารณาวาระ3เสร็จแล้วนะครับก็แปลว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้รอประกาศในราชกิจจานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ทางครม.เองนะฮะก็ประกาศนะฮะให้มีการทำประชามติในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้เลยนะครับเพราะว่าร่างแก้พรบประชามติมีผลบังคับใช้แล้วและร่างแก้นี้ก็ยืดหยุ่นนะฮะถ้าเกิดสามารถจัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งนะฮะทั่วไปได้นะครับสามารถทำได้ซึ่งยืดระยะเวลาก็คือให้ยืดหยุ่นขึ้นก็คือจาก60วันไปถึง150วันนะฮะและหลังจากนั้นนะครับปลายเดือนนะฮะถ้าเป็นนับถ้า รัฐบาลเนี้ยแถลงนโยบายปลายเดือนกันยาด้วยนะฮะกันยานะฮะตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับก็จะครบ4เดือนพอดีนะครับปลายเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภารัฐบาลสามารถที่จะประกาศยุบสภาเพื่อเปิดให้มีการจัดทำ เลือกตั้งใหม่ซึ่งกรอบของเวลาของการเลือกตั้งใหม่ก็ภายใน 45-60 วันหลังจากที่มีประกาศยุบสภานะก็จะไปลงประมาณ ปลายมีนาถึงต้นเมษาก็จะทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งได้นะครับ ทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งได้แต่ทีนี้ปมสำคัญในการแก้เรื่องของการที่สสรหรือสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่สามารถมาจากการเลือกตั้งมาจากการเลือกของประชาชนโดยตรงนะซึ่งผมก็แปลกใจมากนะฮะที่มีแถมตรงนี้มา ด้านหนึ่งนะฮะก็คือผมเสนอว่านะครับหนึ่งก็คือ ให้ประชาชนเนี่ยสามารถเลือกแคนดิเดตนะฮะก็แต่ละกลุ่มคณะเนี่ยสามารถเสนอชื่อบัญชีแคนดิเดตเหมือนบัญชีรายชื่อการเลือกตั้งแบบปาร์ตี้ลิสต์ได้เลยนะฮะแล้วก็ให้โหวตมาในบัญชีเหล่านั้นถ้าหากว่าใครเกิน5%นะก็มีสิทธิ์นะฮะคณะไหนเกิน5%ก็มีสิทธิ์เสนอชื่อนะให้กับสภารัฐสภาเนี่ยฮะลงมติเห็นชอบและสภานั้นเนี่ยจะต้องมีเสียงจากฝั่งนอกจากหนึ่งก็คือเกณฑ์ขั้นต่ำก็คือต้องมีเสียงมติเสียงข้างมากแล้วอีกอันหนึ่งก็คือจะต้องได้รับการยอมรับจาก เสียงข้างน้อยหรือ พรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านด้วยนะครับเพื่อเป็นหลักการการันตีในการให้มีการถกเถียงกันระหว่างสองฝ่ายได้รับการยอมรับกับสสรนั้นนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือ เรื่องของการถ้าหากว่าไม่ระบบแคนดิเดตนะฮะก็เป็นระบบประชาชนเลือกผู้เลือกนะฮะเลือกผู้เลือกนะครับหนึ่งก็คือสามารถ เลือกฝากนะฮะในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับประชาชนเลือกฝากให้สสเนี่ยฮะเลือกสสรได้เลยนะครับผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็ให้สสเนี่ยฮะ สามารถเสนอได้เลยว่าถ้าเกิดเลือกปาร์ตี้ลิสต์ฉันเนี่ยนะฮะฉันจะไปเลือกสสรหน้าตาแบบไหนผมคิดว่าอันเนี้ยก็จะเป็นทางอ้อมนะฮะถือว่าอย่างน้อยก็ยึดโยงกับประชาชนครับ